Doors But Bad สร้างขึ้นโดยคุณ L Very Hanky เก้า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 เอ่อน่าจะเป็น map Doors นะครับที่แย่กว่าเดิมหรือเปล่าดูจากชื่อแล้ว Doors But Bad แต่ว่า ก็นั่นแหละโอเคมาเล่นเลย โอเคมาเมื่อกี้เราต้องเข้ามาที่เซิร์ฟ private นะครับนะเพราะว่าแอนิเมชันที่มัน jump scare หรืออะไรอย่างงี้ถ้าคนก่อนหน้ามันเดินผ่านแล้วมันจะไม่ขึ้นกับคนข้างหลังอ่ะเออแล้วทีนี้มันมีเพลงด้วย โอเค โอ้อ๋ออ๋อโอเคโอเคมา อืมมาแล้วเจอกุญแจหากุญแจหยิบกุญแจ yellow key ไขกุญแจ ได้ประตู ประตูแรกผ่านไปประตูสอง อืม ที่มีมันจะล็อกขึ้นมาอืม ช่างมัน เอ้าต้นไม้ โอ้เท่เจ๋ง อะไรเหมือนว่ามันไม่มีเลขประตูบอกด้วย ผมจะรู้ได้ไหมเนี่ยว่าโอ้ ลิ้นชักเปิดได้โอ้โหเนี่ยเกมดีละเกมดีละเปิดลิ้นชักได้ หลบตู้ได้ด้วย อ๋อหลบตู้ได้ออกออกได้โอเค อันนี้มันคือสัญลักษณ์ของเอ่อซีกใช่ไหมโอ้ว่าใช่แล้วแหละ ไหนอืม รู้สึกว่าถ้ามันเป็นแบบนี้แม่งดูน่ากลัวกับการที่มันนูนออกมาเป็นสามมิติว่ะ คือมาแปะกับกำแพงแบบนี้แม่งดูน่ากลัว เฮ้ยเฮ้ย Seek Seek oh no oh no Seek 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 โอ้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 จุกจุก เฮ้ยมันวิ่งเร็วจังเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอา เอ้ผมสับสนอะไรหรือเปล่าวะ เอาละมาช่างมัน โอเคผมลงไอ้หนึ่ง person limit เราอะไรมากเกมนี้ได้เพราะว่ามันเป็น Doors but bad เป็น Doors แต่ แย่กว่าแต่มันก็ดูดูดี โอ้ยเฮียซีกแม่งตึงสัตว์แม่งเดินทะลุเลย ตึงเปี้ยเลยซีก ปึ๊บตรงนี้ไม่พลาดอีกรอบอืม อืม เพราะว่าซีกมันลืมกดกระโดดหรือเปล่าเหมือนผมตอนแรกโอเคมีอะไรไหมเนี่ยมีแอมไออะไรวะลัชไหมลัช โอ้โอ้ไฟแช็กอ้าว หยิบไฟแช็กโอเค lighter เออ ไฟกระพริบไฟกระพริบ แล้วทำไมไฟมันไม่อยู่กับพริบสักทีวะ คือมันจะกระพริบอยู่นี้ไปเรื่อยๆเลยเหรอ อ้าว Get away from my path อ๋อ ออกไปจากทางของฉัน อ่า แล้วคือ อันนี้อะไรเนี่ย ห้องสมุด ต้องย่อไหม กดอะไรย่อ มันย่อไม่ได้ ฟัก อ่า ช่างมันแล้วกัน ต้องทำอะไรอ่ะ ขอดูหน่อยดิ คือสี่เก้าสองแปดห้าใช่ไหม โอเค ผมจะถือว่ามันใช่แล้วกันนะ ไปแล้วเจ้าเบรอ อืม ฉลาดมาก โอเคมา ทีนี้เราก็สามารถได้ achievement เสียงอะไรอะ เออ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ อืม โอ้โห กุญแจอยู่ในตู้ ไม่เคยพบไม่เคยเห็นมาก่อน โอเค ได้กุญแจละ ห้องนี้มีลัชชู ยังเห็นลัดวะ เป็นไงวะ ตอนนี้ เฮ้ย ตึงพี่ตึง ตึงสัตว์เลยพี่ พี่ตึงมากพี่ พอเถอะพี่ พี่พอพอพอ ผมขอพี่ พอพอ พอได้แล้ว พอได้แล้ว ตรงนี้มันจะมี ambush ใช่ไหม นี่ไง ปึ๊บ หลบเนียน หมดแล้วเนาะ โอเค หมดเถอะเดี๋ยวอ่าโอเค ผมสามารถเอาชนะเจ้า ambush ได้แล้ว เดี๋ยว เมื่อกี้ผมโดนตัวอะไรวะมดเหรอ โอ้ยเจอไอ้นี่อีกแล้ว แต่คือผมไม่ได้เอาวิตามินมา เพราะผมเพิ่งกินไป เจ๋งสะอ้าวชิบหายเผลอกิน ซีเมื่อกี้มึงตกไอ้นั่น ทำไมมันตึงขึ้นวะ ทีนี้เนี่ยละ ถูกพ่อมึง โอ้ยตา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 ยอย่าเมเตะอย่าเมเตะอย่าเมเตะคุณจะ ใส่อย่าอย่าอย่ากลัวกลัว เออเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย โอ้มีงี้ด้วยเหรอ เฮ้ยมันมานู่นแล้วมันมานู่นแล้วมันมานู่นแล้วมานู่นแล้ว เอาโอเค เอ่ออันนี้ประตูประตูอยู่นี่เฮ้เฮ้ อ้าว มา พร้อมละ ดูตื่นเต้นจริงๆเลย อืม มาเลยน้อง อืมแอนิเมชันเหมือนเดิมทุกอย่างเป๊ะ เป๊ะเลย หรือเปล่าวะ โอเค โอเค ผมต้องใช้สมาธิละ โอ้ตู้ลมทับ กวนตีนมากเกม ทีนี้มันก็จะดูด อ่า <laughs> แม่ง โซฟาอย่างตึง เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มีงี้ด้วยเหรอ เฮ้ย ไปสิ fuck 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 เฮ้ย โอ้โห ทางเดิมเลยเหรอ ไอ้เหี้ยสีไปกวนตีนสัตว์ พอเหอะ
โอเค
หยุดแล้วเนาะ โอเค ไอ้สีไม่พัฒนาไอ้สัตว์ อันนี้อะไรเนี่ย ขำสี แม่งมีการมองลงไปด้านล่าง หลุมเหรอกระโดด แม่งไม่ลืมกด spacebar มามา bush ambush rush อะไรมากันมา ไม่ใช่ตัวอะไร What เสียง อ่ากุญแจ โอ้เปิดกุญแจหาในตู้ อืม ดีจ้ะ ไม่มี ไม่มี ตู้นี้แน่ๆ อ้าว โอ้ อะไรที่แม่งไม่ควรจะเกิดอะ เจออะไรอีกไหมเนี่ย อืม ท่อน้ำ วิตามิน เอ้า โอ้กูเผลอกินอีกแล้ว อ้าว มีท่อให้เข้า แสดงว่า โอเค ประตูมันปิด What the fuck ร้องไห้ทำไม เสียใจ น้ำตา น้ำตาตกเลย น้ำตาไหลย้อย อ้าว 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 ไม่มีให้คุณหลบหรอไอตัวอะไรวะอ๋อ
Hello guys.
เฮ้ย เฮ้ย รึบหลบ นี่ไง จุก เจี๊ยก เจี๊ยก มันยัง ยังไม่หมด แม่งเอาเลือดกูไปเยอะเลย โอ้โห กูไม่เคยเจอตัวเหี้ยอะไรแบบนี้ ในเกมดอโอเคเจอเป็นประสบการณ์ โอ้นี่มันห้องกระจก เฮ้ย กูเล่นมาฮะ เอ๊ะ เมื่อกี้มันเด้งขึ้นไปหรือวะ เกมดอแต่แยกกว่า เอ่อ ที่ไหนเนี่ย อ๋อ โอเค อันนี้อะไรอะ อ่ะเปิดประตู มันต้องหากุญแจหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย อะไร อะไร เฮ้ย หลบ เอ้า เอ้า อะฮะ what เออ ผมจะโดน อะไรไม่รู้เมื่อกี้ อ๋อในกุญแจนี่เข้าคีย์ต้องไปปั่นไฟ ตรงนี้ อ่า แล้วก็มาตรงนี้ ยูริเฮส มีแค่สิบวิเท่านั้นที่เข้าไปที่ลิฟต์ สิบวิ ฮึบ บายบายจ้ะ ทำอะไรก็ไม่ได้หรอก เฮ้ย มีเสียงว่ะ ฟังทีมงานพากย์ อือหือ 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 เอาเฮ้ยเฮ้ยลงมา โอเคครับสำหรับในคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ